ตอนนี้
ตอนนี้จะท
สวัสดีค่ะ พี่น้องพบพ้อกับช่องเอื้องสตอรี่อีกแล้วค่ะ พี่น้องมื้อนี้เฮาสิมาแกงอีหยังบัดนี้
ำแกงผักหวานใส่เห็ดขอนขาวแล้วก็ใส่ไข่มดแดง
โอ้เบิ่งสู้
เห็ดขอนขาวบ่เขาเอิ้น
โอ้
<laughs> เห็ด
เห็ดร่วม
เห็ดรวมเทิงเทิงเห็ดขอน เห็ดฟาง
ปลอดภัยอย่างดีเห็ดขอนขาว
สูตร
อื้อหือ
สูตร
สูตรใส
สูตรทุ่งฝนค่ะ
อ่าฮะ
สูตรบ้าน
มีอะไรบ้างสูตรนี่
การมันบ่นี่มันค่อยนั่น
เอ้ยไข่
ถ้าแบบที่อันแต่ไทยซื้อมาเป็นอันฟดมันมันค่อย
ไข่ ไข่มดแดง อือหือแต่แม่เป่งๆเลยคนน่ะพี่น้อง
อันนี้ก็จะโปะไปอย่างนี้เลย
โอ้ย อันนี้คือโขกบักพริก
โขกบักพี่ก็หอมแดงเพื่อเพิ่มความหอมให้กับแกง
อืม อ๋ออันนี้
ใส่ ใส่กะปิลงไปด้วยอะไรเนี่ย
<laughs>
ใส่ความปลอดภัยให้คนคิวด้วย
มี
อ่ะ
คนคิวและคนแขน
อ้าว มีหยังแหน่ อันนี้คือผัก
นี่ตัวละครหลักเห็ดและ อาหารชั้นสูงจ้าไข่มดแดง
มันก็ย้อนตู้โอ่งว่าเฮาบ่ท่ากินนำดอกเด้อว่าซั่น
จ้า จุกๆและ พะรอง
<laughs>
อันนี้ล่ะพระเด่นน่ะบนพระรองอันนี้
อันนี้ประเด็น
เอาพะรองก่อนผักหวาน
อื
แล้วก็จะเพิ่มความเปรี้ยวด้วย
ม
ยอดผักติ้ว
โอ้
จ้า ส่วนน้ำย่านางเราลงหม้อเรียบร้อยแล้วนะ
อืมน้ำลายแตก จ้า
เจ้าคือบ่เอาใบอัน
อ่าขั้นตอนอันนี้ขึ้นน่ะ
ขั้นตอนของทุกคนก็คือใส่น้ำย่านางแล้วก็ปลาแดกแล้วก็ผงชูรสลงไป
อืม
ผงนัว เทเลยจ้า
โอ้ยหนอแถวนี่เทหันมาทางกล่อง
คน
โคเลโคเล
โอโคเล
อ่า
โคเลให้เข้ากันแล้วก็เหล่งไฟใส่นะจ๊ะเหล่งยังไง
จ้า <laughs>
เหล่งไฟไหมแม่
นะ
ทางไหน ทางนี้บอก
อ่าเอาละจังไดก็ได้อย่าให้มันล้นคิว
ไม่ใช่
เออเลย อืม
โอ่งแล้วคิดถึงแล้วนั่นยาย
<laughs>
ป่านนี้มันหนัก
บ่มากิน <laughs> บ่มากินน้ำดอกเด้อว่าติมื้อนี้
ความบ่ได้กินเขาเลย
เหล่งไฟให้มันฟดฟดฟดเสร็จ
มึงเมื่ออัน ตู้เจ้าสิไปกินข้าวยายอยู่บ่ยายของก็ทอดปลาทูว่าซั่น
<laughs>
โอ๊ยบ่หาเลยเด้อว่า
อ่าส่งไปหนึ่ง
พอ เห็ดฟดแล้วค่อยเอา ไข่มดแดงลงแล้วก็ตามด้วยผักหวานแล้วตามด้วยผักติ้ว
ที่สุดแล้วนี่
อันเนี้ยถ้าแม่นเฮานะ
สุดแล้ว
เดะอันบิดพวบลงหม้อเลย
บ่มันกินยากมันกินบ่อร่อยนี่มันคือกลางอันแข็งๆมันเหงามันนี่
<laughs> อันนี้
มันกินน่าอร่อยถ้าอย่างนี้มันซดกินได้ทั้งหมดเลย
บ่ต้องไป
บ่ต้องได้ใหญ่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 
บ่ต้องใหญ่
เออบ่ต้องได้ค่ายแม่ยาย
อ่าภาษาเขาเอิ้นภาษาหยังจ้าอันบ่ต้องใหญ่ๆไหมจ้า
ภาษาลาวเฮาคักๆนี่ล่ะอันใหญ่ๆนี่
<laughs>
ใครไม่เด็ดแต่นาลาล่าเด็ด
อุ้ย เบิ่ง ผักหวานพี่น้องสะอ่อนบ่
นี่ถ้าถ้าเฮานั่นเบิดนี้บ่เฮาสิได้ทิ่มตรงนี้มันเฮาสิใหญ่ๆใหญ่ๆแล้ว เราสิได้คายออกมาอันนี้เราก็กินแต่ยอดๆมัน
สุดยอดอันนี้เขาเอิ้นแม่ครัวของแท้ ละเอียด
เอาเราทำกินเราแม้ไม่ได้ใส่ให้ลูกค้าก้านสองก้านพอมันจะใหญ่ได้เนาะ
ละออ <laughs>
ลูกค้าไปใหญ่กินเองในยุก้านสองก้าน เอาออกเดียวแล้วลูก นัวได้ที่แล้วมัน
อืม อืมต้องล้างน้ำก่อน
ความเผ็ด ความแบบซดเข้าไปแล้วแสบ
แสบท้อง
อย่าบอกว่าแสบลิ้น มันสิแสบลิ้นปี่พู้น
ฟ้าแต่ตามแม่ครัวของแท้บ่แซ่บมันหูไป ผงนัวนี่บ่ต้องเลยอยู่
ลงเลยจ้า นี่
โคเลโคเล
อืมพี่น้อง
อืม
เออ หมอนี่ตักคะแนนจ้ะ
บ่แม่นน้ำน้อยไปบ่สิพอน้ำบ่
เนี่ย
สิซดน้ำแบบ เทน้ำไหม
น
ที่ที่เหิรอเมียเธอสิซดน้ำ
ด นิ ดหนึ่ง
อีกคำไหน
นิดหนึ่ง
ไว้นะ
เอามา
ตักแต่น้ำได้แล้วกินบัดนี้
<laughs> โอเค เออ อืมจ้ะ เร่งไฟบ่บาดนี้
เลงดีจ้ะ ปองปอง อืมสีสันน่าทานเวอร์
น่าทานมาก ตอนนี้ก็รอให้มันเดือดค่ะพี่น้อง
แล้วก็ตักขึ้นไปเลยเพราะว่าผักหวานมัน
แซ่บท้อง
อื้อหือเบิ่งไข่มดแดง ลอยองค์ลงอ่างดาง
มันกินมันน้ำแบบ
อื้อหือ
อายิโนโมโตะ
<laughs> ใส่หน่อยหรือใส่
อุ้ยเปรี้ยวกำลังดีเลย
แม่นบ่ โอ้ยพี่น้อง เตรียมตัวกินข้าวกินปลาเด้อบาดนี้ มันยังเดือดปุดๆอยู่เด้ปิดสนิทหรือไป อืม แม่ครัวหัวปลากับแม่ครัวหัวกะทิ อื้อหือไข่มดแดงผักหวาน อืม <coughs> เอ้ยเบิ่งพี่น้องไข่ตรงๆ ชิมก่อน ลวกปากซะละ <laughs>
เป็นไง
อืม
อืม นัวไหม
แซ่บ
นี่
ผักหวานก็กรอบ เพราะว่าผักเป็นผักหวานสดๆ
นัว
อืม อ่า ซีมแล้วบ่พอต้องไปนั่งกิน
อืม ปลาหลายซีซั่น
อาใส่ โอ้ยถ้วยก็งามคักงามแหน่พี่น้องเอ้ยจนแตก
ว้าด
ปื๊ ย
นี
ปื๊
่
ย โอ้
เด็ดจ้า
มือแม่ครัวก็บ่นิ่งเว้ย
แม่ครัวกับมือสั่น
เออให้ช่วยตัก
เอา
อันนั้นมันไข่ไข่มดแดงมันบ่แล่นขึ้นนำ เอ้ยพี่น้อง อืมคักบ่ ส่ำนี้ก็นอนหน้า เออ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  เสร็จแล้วเราก็ทำเสร็จแล้วค่ะพี่น้อง แกง ผักหวานใส่ไข่มดแดงฮ้อนๆจ้ะโอ้ย แล้วก็ ป่นปลาทู ผักลวก มาเด้อค่ะ โอ้พี่น้องหิวข้าวแล้วมาเด้อเด้อมาเด้อมาเด้อมาเด้อ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง